รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับในรายการ 9 ต่อ 9 SPORT IDOL ค่ะ เมื่อทุกคนมีความฝันนะคะ จึงทำให้มีแรงบันดาลใจค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการของเรา 9 ต่อ 9 SPORT IDOL ก็จะมาสานฝันต่อน้องผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬาแบดมินตันเยาวชน ซึ่งกำลังแข่งขันอยู่ที่นี่เลย การแข่งขันสนามกีฬาของกองทัพอากาศ คุณผู้ชมต้องติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงและเรื่องราวจะประทับใจขนาดไหน ตามวิวมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือคุณพ่อของน้องบุ๊กนะคะ ที่เขียนจดหมายมากับทางรายการของเราค่ะ นั่นก็คือคุณพ่อนิธิรุตธีระพนิตนันท์ค่ะ คุณพ่อโหเป็นยังไงบ้างรอวิวนานไหมคะคุณพ่อ
ครับ ก็ไม่เท่าไรครับ
ไม่นานนะคะคุณพ่อว่าแต่ว่าตอนนี้น้องบุ๊กอยู่ไหนคะพ่อเห็นบอกว่าทำการแข่งขันอยู่ในโรงยิมนี้อยู่ด้วย
นะครับ ใช่ครับ อยู่ด้านในครับ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวตามมาเลยดีกว่า
กำลังแข่งอยู่พอดีเลยครับ
ไปเลยค่ะคุณพ่อ
ครับ เชิญครับเชิญครับ
ตามมาเลยค่ะ
ผมเริ่มเล่นแบดตั้งแต่อายุ 5 ขวบครับ เวลาที่ผมซ้อม มีตอนเช้าคือวันธรรมดา วันอังคารถึงวันพฤหัสครับ มีตอนตีห้า ตีห้าครึ่งถึง6 โมงเช้าครับ แล้วก็มีตอนบ่ายตอน 1 ทุ่มถึง3 ทุ่มครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีตอนเช้า7 โมงถึง9 โมงครับ แล้วก็ตอนเย็นจะมี3 โมงถึง6 โมงครับ ก็ คอยแนะนำเวลาผมตีผิดพลาดอยู่ตลอดครับ เวลาลูกไหนที่ผมตีผิดพลาด เราจะพ่อผมจะบอกว่าให้ทำสิ่งที่ถูกต้องครับ คิดว่าผมอยากเล่นแบดไปถึงระดับ ที่ติดทีมชาติครับ ผมอยากเล่นเก่งเหมือนพี่แมนบุญศักดิ์พลสนะครับ เพราะว่าพี่แมนบุญศักดิ์พลสนะเขามีแบบ ลูกพลิกแพลง trick shot เยอะครับ เพราะ เขาแบบ มีความสามารถทางด้านเฉพาะตัวสูงครับ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องบุ๊กแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กชายปณวัฒน์นะคะธีระพินิจนันท์นั่นเองค่ะ ว่าแต่ว่าการแข่งขันเป็นยังไงบ้างน้องบุ๊กวันนี้
เข้ารอบชิงชนะเลิศครับ แต่ได้ที่2ครับ
ได้ที่สองแล้วเป็นไง ตั้งแต่แข่งมาเนี่ย ตีไปกี่คู่เลยที่เจอคู่ต่อสู้เนี่ย
อืม
4 ได้ครับ
นับได้ไหม สี่คู่
4
วันนี้ถือว่าแข่งเป็นคู่ที่สี่แล้วก็ได้ที่สองแพ้เยอะไหมนิดเดียว
ครับ ครับ เดี๋ยวครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
<laughs> ดูจากเหงื่อน้องเขาได้นะคะว่าเหนื่อยมากพี่ถามนิดนึงว่าทำไมหนูเนี่ยถึงชอบเล่นกีฬาแบดมินตัน
ตอนเด็กๆผมไปอยู่สนามแบดกับพ่อครับ แล้วเห็นพ่อตีแบด
อ๋อ
สนุกดีผมก็เลยอยากลองตีมั่งครับ
คุณพ่อเคยเป็นนักแบดมาก่อนปะคะถามนิดนึง
ใช่ครับ
อ๋อเป็นนักแบดมาก่อนด้วยก็เลยอยากให้ลูกเดินตามรอยเท้าพ่อแล้วตัวส่วนตัวหนูตีตั้งแต่กี่ขวบแล้วคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
5 ขวบครับ
แบดมินตัน ตั้งแต่5 ขวบแล้วก็เล่นมาโดยตลอดเลยหรือเปล่าคะแล้วก็แข่งขันอะไรตลอดไหม
ครับ
อ๋อแข่งแต่5 ขวบเลย
ครับแข่งตั้งแต่8ขวบครับ
อ๋อแล้วอย่างของหนูเนี่ยเป็นแบบเดี่ยวหรือว่าคู่หนูตี
แบดคู่ครับ
อ๋อแบบคู่ ว่าแต่ว่าเนี่ย Idol ของหนูเนี่ยที่เป็นนักกีฬาแบดมินตันเนี่ยเป็นใคร
พี่แมนบุญศักดิ์พลสนะครับ
ชอบมากทำไมถึงชอบพี่เขามีเหตุผลไหมว่าทำไมถึงชอบพี่แมน
พี่แมนเขามีลูกหลอกสไตล์แบบเท่ๆครับ
ลูกหลอกหลอกยังไงคะแบดมินตันหลอกไงพี่ทำไม่เป็นพี่เล่นแต่เทควันโดไงเขาหลอกแบบไหนอะไหนทำได้พี่ดูหน่อย
ชอบ
นี่คือหลอกใช่ไหม
ครับ
บางทีก็มียกหน้ายกหลังใช่ปะแล้วหนูทำได้เปล่า
ครับ ได้เป็นบางลูกครับ
<laughs> ได้เป็นบางลูกนะคะถ้าสมมติว่าหนูเนี่ยได้เจอ Idol ของหนูเนี่ยสิ่งแรกที่หนูอยากทำอ่ะคืออะไร หนูอยากทำอะไรกับพี่แมนนะถ้าเกิดได้เจอพี่แมนเนี่ย
อยากลองตีกับพี่แมนครับ
อยากแข่งกับพี่แมนเลยนี่คือความฝันของหนูเลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้นะคะรายการของเราก็เลยมีของขวัญให้น้องเป็นการฉลองการแข่งขันในครั้งนี้เพราะว่าน้องเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศนะคะวันนี้เนี่ยรายการของพี่เนี่ยกับคุณพ่อเนี่ยจะมีของขวัญให้หนูแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรจะเซอร์ไพรส์หนูเลยพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ตามพี่มาเลยนะ
ครับ
ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมไป
คือ น้องบุ๊กเองเนี่ยเขาจะชอบ คือเขาชอบเล่นแบดเนี่ยเพราะว่าคือส่วนหนึ่งผมเองเนี่ยเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว แล้วพอเวลาเขาตีเนี่ยคือเขาก็ชอบด้วยตัวเขาเองเลย แล้วเขาจะเป็นคนแบบ สนุกกับการเล่น สนุก เวลาได้ซ้อมได้ลงแข่ง นะครับ แล้วคือเขาจะมีแบบ คือผมก็จะปลูกฝังให้เขาอะรู้สึกว่าการเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่ดี นะครับ แล้วตัวเขาเองเขาก็เลยแบบ คือผูกพันกับกีฬาแบดค่อนข้างเยอะมาก นะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุข ให้เขาสนุกกับการเล่นกีฬาก็ที่ ติดต่อไปทางรายการที่แบบอยากนำเสนอ คืออยากให้ลูกเนี่ย ได้มาสัมผัส กับ Idol ของเขานะครับให้มาสัมผัสให้มาดู วิถีชีวิต การซ้อม ว่าระดับทีมชาติอย่างพี่แมนอย่างนี้เนี่ยเขาซ้อมยังไง แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า ครั้งหนึ่ง เขาได้มาสัมผัสกับ พี่ที่เป็น Idol ของเขาครั้งหนึ่งได้มาดูพี่ๆทีมชาติที่เขาอยากดูอยากเห็น อยากรู้ว่าเขาซ้อมกันยังไงก็ได้มาสัมผัสของจริงเลยซึ่งผมก็ happy แล้วครับ